สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแผ่นหลังคาแล้วกันนะครับผมเป็นแผ่นหลังคาของบ้านหลังนี้ คือสำหรับท่านใดที่จะสร้างบ้านทรงประมาณนี้ก็คือทรงบ้านหยานะครับผม หลังคาที่ใช้ก็จะเรียกว่าเป็นแผ่นหลังคาซีเมนต์นะครับ ก็คือซีแพคโมเนียนะครับผมที่เราเรียกกันติดปากก็คือหลังคาซีแพคโมเนียนะครับก็จะมีส่วนใหญ่เราจะใช้ก็เป็นของ SCG นะครับผมที่ขึ้นชื่ออย่างผมก็ใช้ SCG อันนี้ผมเอาตัวอย่างของ SCG มาพูดให้ฟังแล้วกันนะครับผมก็จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะนะครับ ถ้าเกิดงานเราไม่รีบไม่เร่งคือการทำอย่างนี้นะครับ ก็คือท่านใดที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ คือหลังจากที่เราขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับ โครงปูนก่อนที่เราจะขึ้นโครงเหล็กหลังคาเนี่ย ให้เราไปสั่งจองแผ่นไว้เลยนะครับเพราะเรารู้พื้นที่อยู่แล้วนะครับ อย่างหลังนี้ของผมหลังคาก็ 27 องศา พื้นที่ของหลังคาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 208 ตารางเมตรนะครับ พื้นที่บ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย136 ตารางเมตรนะครับผมพื้นที่ใช้สอยของบ้านแต่ว่าตัวชายคาเนี่ยมันก็จะมากกว่าพื้นที่บ้านอยู่แล้วนะครับผม เราขึ้น 27 องศาทีนี้ ก็พื้นที่หลังคาเนี่ย208 ถึง 210 ตารางเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้การใช้แผ่นหลังคาก็อยู่ประมาณ 2,360 แผ่นประมาณนี้ครับ คือ ถ้าเกิดเราอยากให้ดีเราก็สั่งสัก 2,400 แผ่นเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมคิดว่าจะเผื่อสักเป็น 2,500 แผ่น แต่ว่าไอ้ตัวเผื่อผมไปสั่งทีหลังครับ 140 แผ่น ต้องรอไปอีกเดือนหนึ่งเลยครับ อย่างนั้นก็คือการสั่งของต้องรอ 30 วันครับในใบนั้นก็จะมีอยู่แล้วครับในใบบิลนะครับผมเวลาเราไปสั่งของแต่ว่าท่านใดที่ไม่ทราบนะครับเผื่อท่านใดที่ไม่ทราบและสร้างบ้านกำลังจะสร้างบ้านลักษณะนี้ การสั่งของต้องไปสั่งไว้ล่วงหน้าประมาณเดือนหนึ่งเลยนะครับ คือเราเผื่อด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงอย่าลืมเผื่อด้วย เพราะว่าของบางทีมันขาดนิดหน่อยเราต้องรอเป็นเดือนนะครับบางทีมันก็เสียเวลาช่างนะครับผมเราก็เผื่อตามสมควรเรานะครับ หรือไม่ก็ปรึกษาทาง SCG เลยครับจะง่ายนะครับผม อย่างของผมเนี่ยก็ตอนนี้สั่งของรอก็เกือบเดือนแล้วก็คือของมายังไม่ครบนะครับ ตอนนี้ของผมยังขาดตัวครอบนะครับผมตัวครอบสันเนี่ยยังไม่ครบนะครับ ก็ต้องรอไปอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ทีนี้ก็เลยชะงักหน่อยนึงนะครับผมก็ต้องรอนะครับ เพราะว่า ของบริษัทอื่นไม่ได้นะเพราะว่าสีก็จะไม่เหมือนกันนะของผมเลือกใช้สีลิกไนท์เกรย์นะครับผมเนี่ยของมาส่งแล้วนะครับ อันนี้มาแล้วนะครับ ตัวหลังคาเนี่ยกระเบื้องหลังคา 2,360 แผ่นมาครบแล้วครับ พวกแปก็มาครบแล้วแปอุปกรณ์พวกนี้พวกครอบแห้งพวกแผ่นสะท้อนความร้อนอะไรครบแล้วนะครับผม ก็ยังขาดแต่ตัวครอบนะครับคราวนี้เราก็ต้องรอนะครับ ก็คือเอามาฝากกันนะครับ ก็คือเผื่อบางท่านเนี่ย กำลังจะสร้างบ้านนะครับ ที่เป็นลักษณะนี้จะได้ไม่ต้องรอเพราะว่าไม่งั้นงานอาจจะชะงักกันนะครับ ผมก็อันนี้เจอกับตัวพอดีงานเราก็ไม่รีบนะครับผมก็เลยไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยครับแปเราก็สั่งจากร้านไหนก็ได้ครับ ก็คือแล้วแต่เรานะครับของ SCG ก็มีขายเส้นหนึ่งก็ประมาณ 170 บาท แล้วแต่ครับเราจะซื้อข้างนอกก็ได้ก็เทียบเอาความหนาแล้วกันนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับก็คือมีทั้งรางแล้วก็พวกแผ่นสะท้อนความร้อน แล้วก็ครอบแห้ง พวกสกรูยิงแผ่นสกรูติดแปนะครับผมแล้วก็พวกกันนกนะครับผมนี่แหละ ชุดนี้ก็ แล้วแต่เรานะครับคือส่วนใหญ่เราก็จะให้ทาง SCG จัดมาเลยอย่างของผมก็ให้ SCG จัดมาเลยแต่ตัวรางเนี่ย ตัวรางผมจะเลือกใช้เป็นรางสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นตัวปีกข้างละ15เซนท้อง15เซนลึกประมาณ7เซนนะครับตัวนี้ท่อนหนึ่งยาว2เมตรเนี่ยท่อน 1,320 บาทถ้าเป็นสังกะสีนี่ก็ท่อนหนึ่ง460 บาทนะครับราคาก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมอันนี้อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับผมแต่ว่าสแตนเลสทนกว่าแน่นอนนะ คือมันอยู่ใต้หลังคาถ้ามีงบก็เอาสแตนเลสเลยแล้วกันนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็เป็นดุลพินิจของเจ้าของงานนะครับผมแต่ว่าของเราเลือกใช้สแตนเลสนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นสะท้อนความร้อนนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกันนกนะครับที่ติดกับเชิงชายแล้วก็ครอบแห้งนะครับ นี่ครับก็อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับต้องขอบคุณมากนะครับเอามาฝากสำหรับท่านที่กำลังจะทำบ้านลักษณะนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ